สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับพบกับผม babaplay นะผมยังอยู่ในเกมกระบี่เย้ยนะครับ นะตอนนี้นะก็ตามหัวข้อคลิปเลยครับวันนี้จะมาเมาส์มอยเนื่องในโอกาสเออที่เล่นมาจะหนึ่งเดือนแล้วสำหรับเกมกระบี่เย้ย มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับจะพูดในมุมมองของตัวเองนะ ก็เกมนี้มีบางส่วนที่ผมลองเติมไปนะครับแต่ว่าอาจจะเติมไม่สุดนะเติมแบบนิดๆหน่อยๆแยบๆอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะบอกว่าเกมเนี้ยคนที่เติมกับคนที่เหมือนจะได้เติมแล้วก็คนที่ไม่เติมเลย มันมีความต่างกันพอสมควรนะครับไอคนที่ไม่เติมกับเหมือนจะได้เติมแบบผมเนี่ยอย่างเช่นเติมไม่เกิน สองพัน หรือว่าเติมแบบเล็กๆน้อยๆนะความต่างผมบอกเลยว่าไม่ค่อยแตกต่างครับอันนี้ผมลองให้ดูแล้วก็คือถ้าคุณเติมไม่ถึงหมื่นหรือว่าเติมแบบว่าไม่ดันให้สุดหรือว่าไม่แบบเติมบ่อยๆหรือว่าเติมหลายๆแพ็คนะคุณอาจจะพลังสู้คนที่เขาขยันไม่ได้อันนี้ผมฟันธงให้เลย คือไม่ว่าจะเกมไหนนะเอาไปใช้ได้ทุกเกมเลยนะครับคนที่เขาเล่นขยันคนที่มันขยันอ่ะคนที่มันเล่นทุกวันคนที่มันนำกิจกรรมคนที่มันมาร่วมแบบอีเวนต์คนที่มันขยันเรียนรู้ระบบนู่นนี่นั่นอ่ะไปไกลกว่าคนที่แค่ได้เติมหรือพอได้เติมเท่านั้นครับถ้าคุณไม่ได้เติมเยอะนะแค่เติมแพ็ค Battle Pass หรือว่าเติมอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มีงบแค่หลักพันต่อเดือนเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ต่างกับสายฟรีแน่นอนแต่ว่าถ้าคุณขยันด้วยแล้วก็เติมระดับนี้ด้วยยังไงมันก็อาจจะมีพลังแหลมกันหน่อยนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมนะผมลองเติมแล้วไม่ค่อยได้ต่างนะครับดังนั้นฟันธงให้นะตอนนี้ถ้าคุณไม่ขยันเล่น ไม่ขยันเรียนรู้ระบบ ไม่แบบคือไม่ตั้งใจเล่นอะยังไงคุณเติมไปแบบเกือบหมื่นก็ได้อะผมใช้หลักหมื่นเลยมันก็ไม่ได้โหดกว่าคนที่ขยันเล่นอันนี้ฟันธงให้เลยไม่ได้โหดกว่าแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะคนที่เขาแบบใช้เวลาใช้เวลากับเกมอ่ะแล้วก็เล่นกิจกรรมทำนู่นทำนี่ เอ่อไปลงดันไปลงวอไปลงอีเวนต์ของเกมนะที่มันมีเรื่อยๆนะได้ของบ่อยกว่าแล้วก็มีโอกาสประมูลมากกว่ามีโอกาสได้ไอเทมมากกว่า ไอคนที่ไม่มีเวลาเล่นอะแต่ว่ามีตังระดับหนึ่งนะแต่มีไม่มากนะอันนี้เราจะไม่พูดถึงสุลต่านหรือว่าคนที่เขาเติมเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าแบบ top top บนๆนะเพราะว่าไอ้นั้นอยู่เหนือกฎเกณฑ์อยู่แล้วไอ้นี่เราพูดถึงคนที่แบบสายฟรีฟรีเลยกับคนที่พอได้เติมมั่งนะ บอกเลยว่าเกมนี้ไม่ต่างและก็อีกหลายๆเกมผมบอกเลยว่าไม่ค่อยจะต่างต่างอยู่อย่างเดียวหรือว่าเขาเรียกตัวแปรที่ทำให้เห็นได้ชัดจากที่ผมเล่นเกมนี้มาเกือบเดือนหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นอ่ะเพื่ออยากจะทำให้เห็นว่าใช้เงินอย่างเดียวมันทำไม่ได้ครับเกมนี้มันจะต้องตั้งใจเล่นด้วยมันจะต้องเข้ามาเล่นมันจะต้องมาเรียนรู้ยกตัวอย่างง่ายๆครับเหมือนของส้มอ่ะของสีส้มนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดูในตัวละครดูได้ไหมอ่ะเนี่ยของส้มแบบเนี้ย รู้ไหมว่าของส้มเนี่ยผมรู้วิธีทำเมื่อไม่กี่วันมานี้เองครับ ก็คือเมื่อวันสองวันมานี้เอง ผมรู้ว่ามัน craft ได้จากกิลเออตอนแรกผมก็งงว่าเขาหาของส้มกันยังไงเขาไป drop กันตรงไหนหรือว่าเขาโชคดีเพราะว่าผมลงดันหรือว่าทำอีเวนต์เนี่ยทำไอ้ดันรายวันหรือว่าอีเวนต์รายวันอ่ะที่มันบอกว่ามีโอกาส drop ของส้มอ่ะเออผมก็ลองลงนะแล้วก็ทำครบนะบางวันก็ทำครบไม่เคยได้หรือถ้าได้ได้น้อยมากแต่ผมเพิ่งมารู้ว่า เขา craft กันในกิลเขาหาของแบบเนี้ยใส่กันหรือว่าหาเวลที่มันตรงกับตัวละครกันอ่ะหาในกิลครับ คือคุณจะไม่รู้เลยถ้าคุณไม่สังเกตหรือว่าคุณไม่ตั้งใจเล่นแบบผมอันนี้ผมชี้ชัดๆเลยไม่ว่าจะเกมไหนก็แล้วแต่คนที่ตั้งใจเล่นหรือว่าใช้เวลาในเกมอย่างจริงจังยังไงก็ได้เปรียบครับเพราะหนึ่งเขารู้เทคนิคเขารู้ระบบเขารู้แบบพื้นฐานหมดแล้วรู้ว่าต้องทำอะไรรู้ว่าต้องควรอะไรครับคือไม่ใช่มีแค่เงินนะมีเงิน สองสาม หมื่นมีเงิน สองสาม พันแบบจะยัดแพ็คนั้นแพ็คนี้แบบเริ่มต้นแล้วจะเก่งผมบอกเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดอันนี้บอกก่อนเลยนะเป็นความคิดที่ผิดมากๆสิ่งแรกที่คุณควรจะทำนะไม่ว่าจะเกมไหนนะครับถ้าคุณไปเล่นและสนใจในตัวเกมนะคุณควรเรียนรู้ระบบมันก่อนแล้วก็เล่นไปสักพักก่อนเล่นไปสักหนึ่งอาทิตย์เล่นไปสักเท่าไหร่ก็ได้ครับและเมื่อคุณเข้าใจระบบพื้นฐานรู้ว่าแพ็คไหนมันคุ้มรู้ว่าแพ็คไหนมันควรเติมคุณเริ่มเติมครับไอ้นั้นมันแบบจะคุ้มค่ากว่าจะมีประโยชน์มากกว่าส่วนถ้าเป็นแค่สายฟรีแต่ถ้าขาดความขยันอันนี้ผมพูดถึงความขยันนะบอกเลยว่าไม่ว่าจะเกมไหนครับคือความขยันความเรียนรู้หรือว่าความตั้งใจเล่นอ่ะคือประเด็นสำคัญจริงๆที่ผมแบบเพิ่งรับรู้ได้แล้วก็แบบคิดได้หลังจากเล่นเกมนี้มาประมาณหนึ่งเดือนนะสิ่งสำคัญมันไม่ใช่แค่การเติมเท่านั้น สิ่งสำคัญคือคุณต้องเรียนรู้ระบบเกมต้องแบบใช้เวลากับมันต้องแบบว่าเข้าใจมันระดับหนึ่งแล้วคุณถึงจะแบบเติมได้อย่างมีประสิทธิภาพและเติมก็ไม่ต้องเยอะมากด้วยเติมแค่แพ็คแบบ Battle Pass หรือว่าแบบแพ็คที่มันคุ้มๆอะครับเพราะว่าบางเกมอะมันมีหลายแพ็คมากแล้วก็มีบ่อยนะอันนี้บางเกมนะครับแต่คุณไม่ต้องเติมเยอะขนาดนั้นก็ได้ถ้าคุณเข้าใจระบบเกมถ้าคุณเข้าใจตัวเกมแล้วก็ที่สำคัญเวลาหรือว่าความขยันหรือว่าความต่อเนื่องผมคิดว่าไอ้สิ่งเนี้ยสำคัญมากที่สุดในหลายๆเรื่องและก็ในหลายๆเกมนะครับไม่ว่าคุณจะไปเล่นเกมอะไรนะความขยันความต่อเนื่องแล้วก็เรียนรู้ระบบพื้นฐานเป็นอะไรที่โคตรสำคัญมากเลยมันสำคัญพอๆทำให้คุณแบบบางคนนะไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้หรือเติมน้อยก็ได้แต่ได้ประสิทธิภาพสูงสุด อันนี้ผมยืนยันเลยแล้วก็ประสบด้วยตัวเองอย่างเช่นเกมนี้ก็ได้เกมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย คือผมอาจจะเติมไปสักหน่อยเล็กๆน้อยๆนะครับอยากลองดูระบบหรือว่าอยากลองเห็นระบบการเติมเงินของมันหรือว่าอยากลองแพ็คนู่นนี่นั่นนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ต่างอันนี้ผมกดมาแล้วแล้วก็โง่ด้วยใช้คำว่าโง่ด้วยอันนี้ส่วนตัวนะก็คือผมกดมาแล้วกดของซ้ำอย่างเงี้ยกดของที่แบบเขาไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยของส้มเวลยี่สิบเขาไม่ใช้แล้วตัวละครผมต้องใช้ของเวลสามสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยของส้มเวลสามอะไรประมาณเนี้ยถึงแม้ผมจะไปกดแพ็คของส้มเวลยี่สิบแพ็คเริ่มต้นแพ็คกระโดดอะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่คุ้มครับ มันคือการเติมแบบไม่ศึกษา เติมแบบว่าเหมือนให้ได้เติมเออแต่ไม่ได้ศึกษาอันนี้ที่เขาเรียกว่าการลงทุนแบบไม่ศึกษา มันไม่มีประโยชน์เลยครับ เพราะว่าการที่คุณจะเติมเกมไหนหรือว่าลงทุนกับเกมไหนนะครับ สิ่งแรกเลยนะ สิ่งสำคัญเลยก็คือศึกษาระบบเกม ศึกษาตัวเกม ศึกษาว่าแพ็คไหนมันคุ้ม แพ็คไหนมันควรเติม แพ็คไหนมันคือแบบว่าต้องเติมนะ ไม่ใช่แค่เกมนี้นะครับ หลายๆเกมเอาไปใช้ได้เลย เพราะว่าผมก็เล่นหลายๆเกม เพื่อนๆไปดูใน channel ได้ ผมก็มีหลายๆเกม แล้วก็ผมจะเล่นแบบไม่ค่อยได้เติมเยอะด้วย และบางเกมผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเติมก็โหดได้ ใช้คำว่าไม่ต้องเติมก็โหดได้ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวอนาคตไปดูกัน แต่ว่าบางเกมอ่ะยังไงมันก็อาจจะต้องเติมมั่ง แต่ว่าเติมยังไงให้มีประสิทธิภาพ เติมยังไงที่เขาเรียกว่าเติมอย่างชาญฉลาด เป็นสิ่งที่ต้องไปเรียนรู้กันนะครับ อันนี้คือพูดในกลุ่มของคนที่แบบไม่ค่อยได้เติม ได้เติมมั่งสายฟรีนะ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ หรือว่าเติมพอประมาณประมาณนี้ ส่วนกลุ่มสุลต่าน เติมยัด เติมเต็ม เติมแบบ unlimit เนี่ย อันนี้เราไม่พูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นระดับสุดยอดอยู่แล้วครับ มีไม่กี่คนเป็น top เซิร์ฟอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าอยู่ในกลุ่มแบบกลางๆเนี่ย คนทั่วไปเนี่ย คนธรรมดาเนี่ย คนที่เข้ามาเล่นฟรีๆเนี่ย หรือว่าคนที่พอได้เติมเนี่ย สิ่งสำคัญจริงๆนะครับ มันไม่ใช่แค่การเติม เท่าที่ผมรู้มาเลย แล้วก็เท่าที่ผมตกผลึกมาเลย สิ่งสำคัญจริงๆ คือมันต้องเข้าใจระบบเกม มันต้องเข้าใจว่าอะไรเป็นสิ่งพื้นฐานของตัวเกมนี้ก่อน แล้วเราถึงเติมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อ่ะ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ เดี๋ยวผมกดตัวละครให้ดูเนี่ย ตัวละครผมนะครับเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน ผมเล่นมาเกือบเดือนนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เล่นทุกวันนะ แล้วก็หรือว่าเว้นไปหลายวันนะครับ แต่ว่าพลังเท่านี้และใช้เวลาเล่นแบบเกือบเดือนประมาณเนี้ย ผมคิดว่านะคนที่เขาไม่ได้เติมเลยสักบาทอะใช้คำว่าไม่เติมเลยสักบาทนะ หรือว่าแบบพอได้เติมนะครับเขาพลังมากกว่าผมแบบไปหลักแสนละ อันนี้คือผมเดาเลยแล้วก็มีความรู้สึกเลยว่ามันไปถึงนั้นได้เออมันไปเลยหลักแสนได้โดยที่คุณไม่เติมเลยสักบาท ถ้าคุณเล่นมาเกือบจะเป็นเดือนประมาณเนี้ยคือมันทำได้ครับ มันใช้คำว่ามันทำได้ แต่จะไป สองแสนไป สามแสน สี่แสนอะไรนั้นอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะใช้ทุนทรัพย์เยอะสักนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าคนทั่วๆไปเอาเกณฑ์เฉลี่ยเลย เอาคนในเซิร์ฟแบบเพื่อนๆไปดูอันดับในเซิร์ฟเนี่ย อย่างเช่นคลิกเนี่ย หกแสน ห้าแสนเนี่ยอ่ะเฉลี่ยนะครับ อันนี้คือ top top นะ สามแสนอ่ะร้อยอันดับแรกนะ ผมอยู่ที่แปดร้อยดูห่างไกลความเจริญมากเนี่ยสองแสนหมดเลยนะสองแสนรัวๆเลยนะเนี่ย คือร้อยคนอ่ะเกือบสองแสนใช้คำว่าร้อยกว่าคนเนี่ยอยู่ที่สองแสนแต่ผมไม่รู้ว่ากลุ่มคนพวกเนี้ย top ร้อยเนี่ยเขาลงทุนไปกี่บาทเขาเติมไปกี่บาท แต่ที่แน่ๆผมคิดว่าถ้าเติมไม่ถึงแบบหลักพันหรือว่าแบบหลักหมื่นนะผมว่า ซี พี น่าจะประมาณแสนกว่านิดๆประมาณนี้ อันนี้เดานะครับ หรือไม่ก็อันนี้หรือไม่นะ อาจจะมีคนไม่เติมเลยใน top ร้อยหรือเปล่าเออก็เป็นได้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าใครเติมไม่เติมไงใน top ร้อยแต่ว่าพลังเกือบ สองแสน ขึ้นกันหมดนะ แล้วก็สูงสุดน่าจะ ห้าแสน หกแสน เมื่อกี้เท่าที่เราดูนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะครับที่เล่นมาประมาณ หนึ่ง เดือน ถ้าพูดถึงเรื่องการเติมการไม่เติมหรือว่านู่นนี่นั่นนะ ยังไม่พูดถึงรูปแบบการเล่น หรือว่าระบบหรือว่าอะไรต่างๆนะ ที่ผมก็คิดว่ามันมีระบบทั้งดีและไม่ดีแตกต่างกันไปนะ ไม่ใช่ว่าเกมนี้เป็นเกมเล็กแล้วมีแต่ระบบไม่ดีระบบน่าเบื่อนู่นนี่นั่นนะครับ เกมใหญ่ๆ อันนี้ผมพูดถึงเกมใหญ่ๆเลย เกมใหญ่ๆ ผมใช้ว่าเกมใหญ่ๆนะ เกม Triple A ทุนหนาๆเลย ก็มีบางระบบที่น่าเบื่อครับ มีบางระบบที่ซ้ำซากน่าเบื่อ ไม่ได้ต่างกับเกมเล็กๆ ผมพูดแบบนี้เลย มีระบบที่แบบทำไปเพื่อทำไปทำไม มีเหมือนกัน อ่ะ อันนี้พูดกันตามตรงเลยนะครับ แต่ว่าจะมีน้อยมีมากงั้น อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่ามีเหมือนกันแน่นอนว่าระบบที่น่าเบื่อ ระบบที่ซ้ำซาก ไม่ว่าจะเกมเล็กเกมใหญ่ แต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกครับว่าจะเล่นเกมไหนนะตอนนี้ตอนนั้นครับ เกมแต่ละเกมก็มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไป อย่างเช่นเกมเนี้ยความรู้สึกนะ อันนี้แถมนิดนึงนะ ความรู้สึกที่ผมเล่นเกมนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกม MOBA ผสม เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะทำไมผมรู้สึกว่า MOBA เพราะว่ามุมมองมันอะเหมือน MOBA กระโดดก็ไม่ค่อยได้ เวลาต่อสู้กันจะไม่ค่อยกระโดดนะ ถึงแม้ตอนนี้อ่ะเราอาจจะกระโดดได้เนี่ย บินไกลท่องนภาเนี่ย แต่เวลางัดกัน เวลาอยู่ใน war เวลาที่ต้องแบบต่อสู้กันนะ ไม่ว่าจะ สามสาม war สงครามอะไรก็แล้วแต่ที่ผมไปลองนะ กระโดดไม่ค่อยได้ครับ ก็คือเหมือน MOBA เหมือน MOBA ทั่วๆไปอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันมีความเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ผสม และที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือหลอดเลือดตรงเนี้ย ดูครั้งแรกยังไงผมก็รู้สึกถึงความเป็น MOBA อ่ะ อันนี้คือครั้งแรกประสบการณ์เลย อันนี้คือจุดเด่นเลยที่ผมเห็นเกมนี้ไม่เหมือนกับเกมอื่น หรือว่า เอ็ม เอ็ม โอ ที่ผมเล่นแบบหลายๆเกมค้าๆกันนะ เกมนี้ก็มีจุดเด่นมีเสน่ห์ของมันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยนะครับ ตัวละครนี้เติมอยู่ในระดับหลักพันนะครับ ไม่ได้เก่งกว่าคนที่ไม่เติมเลย กากกว่าสายฟรีด้วยซ้ำ อันนี้ผมทำให้ดูแล้ว ฟันธงให้ดูแล้วว่ามันได้ประมาณนี้ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจเล่น หรือว่าไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นมัน ยังไงคุณก็ไม่เก่งครับ เวลาที่ให้มันหรือว่าความขยันที่เขาบอกบอกกันอะหรือว่าความต่อเนื่องอะไอ้นั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าดีไม่ดีมากกว่าการเติมอีกนะ ถ้าเติมโดยที่ไม่สนสี่สนแปดไม่เรียนรู้ระบบ ไม่ขยันไม่ต่อเนื่อง ผมบอกเลยว่าจริงๆไม่ต้องเติมก็ได้นะ ก็คือเก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่น แต่ว่าถ้าเล่นแล้วและอยากสนุกอยากเติมมั่งอยากสนับสนุนเกม อย่างน้อยคุณต้องมีเวลาเล่น หรือว่าแบบต่อเนื่องกับมันหน่อยด้วยครับ ไม่ว่าจะเกมไหนนะครับ เอาไปใช้ได้เกือบทุกเกมเลย ผมคิดว่าประเด็นนี้สำคัญมากสำหรับการเล่นเกม จะได้สนุกยิ่งขึ้นสำหรับคนทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เป็นแบบคีปหรือว่าพลังแบบต่ำกว่ามาตรฐานหรือว่าต่ำเกณฑ์แบบตัวละครผม ส่วนพลังแบบ top เซิร์ฟโนหนึ่งหรือว่า top สิบ อะไรประมาณเนี้ยเราไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่าไอ้นั้นเขามีทุนทรัพย์ในการเติมอยู่แล้ว โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้มาเมาส์มอยมาพูดคุยกันประเด็นเติมไม่เติม ความรู้สึกที่เล่นมาเกือบเดือนนู่นนี่นั่นว่ามันเป็นยังไงสำหรับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร สาม ครับ ก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆ ระหว่างรอเกมนู้นเกมนี้นะครับ ก็จะสลับกันเล่นนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นเซิร์ฟไทยก็อาจจะไม่ค่อยเหงาด้วยเวลาเล่น โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย กับกระบี่เย้ยยุทธจักร สาม ใครบอกเกมเขาไม่ดี ลองเล่นเองหรือยังเนี่ยอุ้ย ดีจริงๆครับ ผมบอกเลย confirm ของดีของแท้ ไปแล้ว บ๊ายบาย